โอ้คุณจะกินไก่เหรอครับ โอ้จะกินไก่เหรอลูก โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาข้างๆนะครับมาข้างๆนะครับ มาอ้อนอีกแล้วนะครับ กินไก่เหรอครับวันนี้ กินไก่กรอบเหรอครับยังมีอยู่นะไก่ยังมีอยู่นะครับ อะไรครับ อะไรครับ โอ้ อะไรครับลูก อะไรครับลูก ว่ายังไงครับ โอ้โห นี่ ลูกชายแบบนี้ เอานวดนวดนวดโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค เอานวดนวดดีๆครับ นวดสิครับ อือหือ อืม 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 เก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ อืม หูตั้งๆเลยเหรอครับ หูตั้งๆเลยเหรอครับลูก เอานวดเฉยๆอย่ากัดทำไมล่ะครับ อืม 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 นวดไปหลับไป นวดไปหลับไป นวดไปหลับไปดูเล็บดูเล็บสิครับ โอ้โหเล็บโอ้โหเล็บ อืมเล็บ กรงเล็บโอ้โห แพทริก แพทริกยังครับ แพทริกครับ แพทริกอาไป แพทริกอาไป ซูเซ จิกา ซูเซ โอ้ เอาพักแล้วนวดต่ออีกโอ้ โอ้ย เสียงอะไรล่ะครับ เสียงอะไรล่ะครับ Polizei ไปดูสิ Polizei ไปเช้าเห็นว่าซีตัส was los ไปดูสิครับ โอ้เอาเอาเอา เอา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 เล็บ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 อาดเล็บ โอ้โหดูเล็บดิ เล็บอะไร <laughs> อะไร ติดพุงมามีเหรอ ติดพุงมามีเหรอ คิดถึงพุงป๊าป๊าเหรอ โอ้ยจะป๊าป๊า โอ้ยจะป๊าป๊า ลูกชายคิดถึงพุงป๊าป๊าแล้ว โอ้ยจะป๊าป๊า อ๋อโอเคเอานวดไปเรื่อยๆเอานวดไปเรื่อยๆ อืม Fertig genug โอเค โอเค โอเคไหมครับเอาไม่โอเค ยังไม่โอเค ยังไม่โอเค Fertig ja อืมอาบน้ำอาบน้ำเลย Sauber machen putzen อ๋อโอ้ย ง่วงนอนเหรอ มาอยู่ข้างๆนะเนี่ยมาอยู่ข้างๆที่เข้ามาข้างๆนะ คนเก่งของหมามีครับ คนเก่งครับ เดี๋ยวกินไก่นะไก่มีอยู่นะครับ อืมกินไก่ไหมครับ โอ้ย อ๋อ ง่วงแล้วง่วงแล้วนวดจนง่วงเอา น่าสงสารจังเลย น่าสงสารจังเลย สงสารไทเกอร์เลย คนติดพุงหมามี่เนี่ย คนติดพุงเนี่ย คนติดผ้าเนี่ย โอ้โหน่าสงสารจังเลย โอ้โหดูเล็บดูเล็บสิครับ อือหือ ดูเล็บสิครับ ฝนมาแล้วเนี่ยลมแรงนะ ฝนมาแล้วกลัวฝนเหรอครับ เมื่อกี้นอนอยู่สระน้ำวิ่งเข้ามาเลยเหรอลูกลมแรงเหรอครับ เสียงลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยนะ โอ้เจ็ดนาทีนวดยังไม่เสร็จเหรอครับ โอ้โห อีกมืออีกข้างหนึ่งอยู่ไหนครับ หนูมืออีกข้างหนึ่งสิ อ่า มืออีกข้างหนึ่งอยู่ไหนครับ มืออีกข้างหนึ่งอยู่ไหนครับ พอหรือยัง พอหรือยังครับ กัดผ้าไว้ทำไมนี่กัดผ้าไว้ด้วยเหรอ โอ้โหกัดผ้าไว้ด้วยเหรอลูก เราต้องกัดผ้าไว้แล้วก็นวดอย่างนี้เหรอครับ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย so süß ไอ้ so süß ต้องกัดผ้าด้วยเหรอลูก ยำยำยำไหมเหรอยำยำยำเลยเหรอ โอเค fertig fertig คุณตู้เจ fertig เอายังไม่เสร็จอีกยังไม่ fertig อีกเอา weitermachen <laughs> weitermachen unglaublich โอ้ย โอ้ย เล็บอย่าไปจิกตรงพุงนะห้ามจิกตรงพุงนะ จิกไม่อะไรตรงพุงเจ็บนะเอาเอามาใกล้พุงมามีแล้ว ใกล้พุงมามีแล้ว เจ็บเจ็บคมขนาดนี้ ดึงผ้าไว้ดีกว่า <laughs> คนอะไรวะมันนอนนะ เอ๊ะคนอะไรเนี่ย โอ้ย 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 คนป่วยหรือเปล่า อืม โอเค ดูซิมามุข้างๆมามี <laughs> มาอยู่ข้างๆมี เฮ้ยป๊าป๊าคุกมันได้เบบี้ซื้อ ได้เบบี้อีโซซื้อโซซี เออเอายังไม่เสียนวดต่ออีก เอ้ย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 เอาพุงแล้วทีนี้ทะลุพุงเจ็บ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม ไม่ต้องมาทำให้แม่หรอกทำความสะอาดทำไมครับมือแม่สะอาดอยู่ เฮ้ยมันเคี้ยวไหมมันเคี้ยวคนน้อยมันเคี้ยวคนน้อย มันเคี้ยวไหมเนี่ย ดูสิ มาเกาะข้างๆเนี่ย เอามาเกาะตัวอะไรมาเกาะข้างๆมามี โอ้ยทุกคนดูเอาเถอะ ดูเอาเถอะตัวอะไรมาเกาะข้างๆเนี่ย มาสิงข้างๆเนี่ยโอ้ย <laughs> นอนบนพุงมาม่า นอนบนพุงมาม่าครับ นอนบนพุงมาม่าครับ อืม พุงมาม่าเหรอครับ อืม